ขอดูรถเพื่อนนะครับ นี่วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้ไปเจอ ฮายาเต้นะครับ ฮายาเต้ เอ็กซ์ อาร์ สอง นะครับ ของพีรพลชาวเชียงขวางนะครับ นี่สติกเกอร์เขาติดอยู่นะครับ คันนี้เป็นเฟรมใหม่ล่าสุดของทางคาเซ่เลยนะ ก็จะเป็นในรุ่น น่าจะเป็นท็อปที่สุดในตอนนี้แล้วแหละ นี่ตรงนี้ครับจะเขียนว่า เอ็กซ์ อาร์ สอง นะครับผม รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะครับ ก็มีโอกาสไปเจอนะครับ วันนี้ไปปั่นทริปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า คันนี้จะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ยังอยู่ในโหมดของเฟรม All Around นะครับผม นี่ Full Integrate Cockpit ก็คือ ใส่ ระบบซ่อนสายมาให้ทั้งตัวเลยนะครับผม คือใส่ Hand Integrate ซ่อนสายไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ สีที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นสีเทา จริงๆมันคือมันเป็นสีเทานะ แล้วมันตรงนี้มันจอดอยู่ใกล้ๆใต้ร่มไม้มีเขียวๆส้มๆแดดจากแดดนะครับ สีมันเลยเป็นอย่างแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาไล่เรียงดูนะครับ ชุดขับครับแน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นนักแข่งระดับนี้นะครับ ทีมชาตินะครับ ก็ต้องใช้ตัวท็อปๆนะครับ ก็เป็นดูเลตไฟฟ้านะ แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับไมกามินนี่ ชัดนะครับว่าเขียนว่าดูเลต อ่ะ Hand Integrate จากทางฟาสปอร์ตนะครับ อ่า มะตูมเขาจะใช้ ชุด cockpit ล้อจากทางฟาสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมไม่ทราบว่าได้สปอนเซอร์หรือว่าซื้อเองนะครับ นี่มาดูกัน ส่วนคาเซ่นี่เขาจะเป็นสปอนส่วนตัวให้กับทางมะตูมนะ นี่ล้อฟาสปอร์ต อี โว ศูนย์ห้า เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งครับ ครอบมาด้วยยางเอ่ออะไรเนี่ยวิกตอเรียคอซ่าโปรใช่ไหมใช่แล้วละนี่เห็นอยู่นะครับ อ่าใบจานหน้าค่อนข้างจะใหญ่แต่ไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณห้าสิบสี่นะ ขาแรงระดับนี้น่าจะใช้ใบใหญ่ๆนะครับผม อืม เฟรมตัวนี้เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ เท่าที่สังเกตนะครับผม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนี่ก่อน เดี๋ยวจะมีพลิกอีกข้างหนึ่งแล้วอย่าไปสังเกตจุดที่ เปลี่ยนไปนะครับผม ตามดูกันตามดูกัน นี่พอดีมีโอกาสได้เจอพอดีเลย นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ จากสังเกตด้วยตาเปล่านะ ตัวเฟรมนี่กับตะเกียบหน้านะครับ รู้สึกจะเปลี่ยน คือทรงรถอะคงเดิมครับ จะเปลี่ยนในรายละเอียดนะ เนี่ยที่เห็นเห็นเลยคือตรงคอบนอะตรงที่ติดกับ เออเขาเรียกอะไรแฮนด์นะครับผม อ่ะอ่ะพูดผิดพูดผิดมาดูทรงตะเกียบก่อน ทรงตะเกียบนี่ไม่ไม่แบนเท่าคันไซสามนะนี่ครับ ตรงเนี้ยเห็นชัดเลย เปลี่ยนทรง ท่อตั้งนะ นี่หลักอานหลักอานไม่รู้ว่าใช้อันเดิมได้ไหม นี่ chainstay หลังก็มีความว่าเปลี่ยนนะครับ ห้องกะโหลก ทรงคล้ายๆเดิมแต่รู้สึกเหมือนว่ามันใหญ่ขึ้นนะ นะครับนะครับ ส่วนลวดลายสติกเกอร์คล้ายๆเดิมครับไฮยาเต้แล้วก็มีคาเซ่อยู่ข้างหลังเนี่ยพอพอจะเคยเห็นอยู่ โอเค นี่นี่เห็นชัดเลย Evo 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 ห้านะครับก็มากับ Corsa Pro นะครับผม ปะมีอะไรอีก นี่ Vittoria Corsa Pro กับล้อคาร์บอน นี่ซี่คาร์บอนนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อป อ่าทรงตะเกียบดูทรงตะเกียบนะครับ มันจะมันจะมีความเนี่ยยึกยืออะไรของเขาไม่รู้แหละ เพิ่มความ aero ให้กับตะเกียบแล้วก็เฟรมนะครับ เห็นว่าเนี่ยลวดลายมันเปลี่ยนไปนะ ไปลองดู เอ็กซ์ อาร์ ตัวเดิมได้นะครับไอ้ตรงเนี้ยไม่มีแน่ๆอะไรไม่รู้สองขีดสามขีดเนี่ย ผมก็ไม่รู้ประโยชน์ของเขาน่าจะเกี่ยวกับความ aero และที่ดูด้วยตาเปล่านะครับ มันจะมีอยู่ตรงเนี่ยที่นิ้วชี้นี่นะครับ เหมือนเฟรมมันจะมีความโค้งๆนิดหนึ่ง นิดนึงนะครับเราก็มาตรงอยู่ข้างหลังนี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะ พอดีไปเจอแล้วก็ไป ไม่ได้ขอด้วยแหละ ไปแอบถ่ายเขา ก็ยังไงก็ติดตามได้กันนะครับ เดี๋ยวไปรอบต่อไปมีอะไรอีกก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับขอดูรถเพื่อนนะครับ ผมบางทีก็ไม่ได้ขอละแอบถ่ายเฉยๆนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คาเซ่ ฮายาเต้ เอ็กซ์ อาร์ สอง โอ้ยชื่อเริ่มยาว วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม